5 ลิตร โอ้ อันนี้โค้งเห็ดถอบเคี้ยวคู่โตย
นี่เจ้าเปิ้นมีอาวุธ เอาไปก้อย ป้อหนานจะป้อกลัว ฮะ ป้อหนานจอมเมือพุ้นล่ะ
ฮะ
ป้อหนานจอมอะ
เสียงดีหรือกูจันกูเช่านึกว่า
เมือพุ้นแล้ว อาจารย์เลย เดี๋ยว มันจะว่าไฟไหม้ เหลือรถบ่อกันมึงอะ เกิน
กายะกะเมนะวา วจีกะเมนะวา มโนกะเมนะวา สังขารบ่เตี้ยง ร้อนความเหี่ยงไปมา ต๋าย ต๋าย เกิด เกิด บ่าพระเถิดนักหนา ต๋ามตี้หันมาหาได้ ต๋ายเจ็บเป๋นเมื่อยไข้ก็มากมี ต๋ายรถทับรถชนตึงบ่ป๊นหลีกหนี
มันผิดปอนก้า อันนี้มันลำดับเรื่องเปิ้นต๋ายอะ
ฮะ
อันปอนบ่าเดี่ยวเนี่ย
กูลืมคิงว่ะ
เนี่ย มันสูญไปเป๋นอาจ๋ารย์หลายตี้ โอ้โห ผมมันนั่งอะ ผมมันนั่งอะ
กูจะไปแล้ว กูจะไปขุดแมงมันอยู่
อ๋อ มาแล้วสิ ก็ไปต่ออยู่นะเจ้า
ขุดแมงมันอยู่
อ๋อ
กูหากิ๋นต๋ามฤดูกาล ก่อนแล้วก็ซ้อเห็ด เดี๋ยวฝนมาตก ขุดแมงมันเจ้า สีมดโชคเจ้า รายได้ดี
อ๋อ เอ็นดู แปลว่าเอาสปะ
เอาสปะเจ้า เปิ้งปี้เจ็บต๊อง เปิ้งน้องเจ็บหัว เปียหลัวไม้ฮัก เปียรักไม้ลบ แต่เฮาโลก็ลุกเก็บก็หมดเจ้า
มัน
ยุคสมัยบ่าเดี่ยว ตอกซื้อฮอ นองซื้อกิ๋น ดินซื้ออยู่ อู้ก็เสี้ยงสตางค์ ฮัลโหล เสี้ยงละ 3 บาท
มันหยังมาหลวกอีนี่ หาหน้าบ่จะหาหลวก